สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้นะคะเชฟนกกลับมากับเมนูนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะ ใช้วัตถุดิบที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ใช้เวลาไม่นานในการทำแล้วก็มีความสุขรับประทานด้วยกันทั้งครอบครัวนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าฟักเขียวผัดใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูส่วนผสมของฟักเขียวผัดไข่กันนะคะ เริ่มแรกค่ะขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือฟักค่ะ วันนี้เราจะเอามาผัดก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ไว้สำหรับแต่งรสแล้วก็ทำให้เนื้อสัมผัสมีความกรุบกรอบมากขึ้นนะคะ เราเลือกใช้เป็นกุ้งแห้งค่ะ แล้วเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงผงปรุงรสรสเห็ดค่ะ แล้วก็ผัดด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ เรามาดูวิธีการทำฟักเขียวผัดไข่กันนะคะ เริ่มจากเราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะคุณผู้ชม แล้วปรับเป็นไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะทำการเจียวนะคะ กุ้งแห้งนะคะ ให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ ในน้ำมันค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ กุ้งแห้งเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะได้ทานเป็นฟักเขียวผัดไข่มังสวิรัตินะคะ แต่วันนี้เชฟเลือกจะใช้กุ้งแห้งนะคะ เพื่อชูรสนะคะ ในฟักเขียวผัดไข่เนี่ยค่ะ โดยไม่เลือกใช้เนื้อสัตว์อื่นนะคะ แล้วเราจะทำการให้กุ้งแห้งเนี่ยมีรสชาติกรอบยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการเอาไปเจียวกับน้ำมันเนี่ยค่ะ เราทอดกุ้งแห้งนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ค่อนข้างอ่อนนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ เพื่อให้กุ้งแห้งกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ นี่เราก็จะตักพักขึ้นไว้ก่อนนะคะ น้ำมันที่เหลือค่ะ เขาจะมีกลิ่นของตัวกุ้งแห้งอยู่นะคะ เราสามารถเอามาผัดไข่ต่อได้เลยค่ะ กรรมวิธีนี้นะคะ เชฟจะเลือกใช้วิธีการผัดไข่แยกออกจากตัวฟักนะคะ เพื่อให้ตัวไข่เนี่ยค่ะ เขาไม่เละนะคะ และเห็นเป็นแผ่นๆ เวลารับประทานจะดูน่ารับประทานนะคะ เราปรุงรสไข่หน่อยค่ะ ด้วยซอสปรุงรสถั่วเหลืองเนี่ยนะคะ ให้ไข่มีรสออกเค็มเล็กน้อยค่ะ ผัดไข่นะคะ แค่พอสุกค่ะ แล้วก็ตักพักไว้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดฟักกับตัวน้ำมันแล้วนะคะ เราเอาน้ำมันที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปในกระทะค่ะ เอากระเทียมไทยนะคะ ที่สับไว้ค่ะ ลงไปเจียวให้เหลืองนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะคุณผู้ชม ฟักที่คุณผู้ชมหั่นเตรียมไว้นะคะ เอาลงไปผัดกับกระเทียมค่ะ เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมันหอยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ รสเห็ดนะคะ อันนี้เนี่ยเขาไม่มีส่วนผสมของผงชูรสนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้รสชาติของเอ่ออาหารผัดนะคะ มีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ ปรุงรสหวานเล็กน้อยนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ ฟักเนี่ยก็จะยังไม่นุ่มแล้วก็ยังไม่สุกนะคะ สังเกตว่าเชฟจะไม่ใส่น้ำอะไรลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฟักเนี่ยเขาจะคายน้ำออกมา เราจะใช้ฝานะคะ ปิดกระทะไว้ เพื่อช่วยให้ฟักเนี่ยสุกเร็วขึ้นแล้วก็คายน้ำออกมานะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ รอจนกระทั่งฟักสุกแล้วเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ เปิดฝาดูเลยค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ฟักก็สุกแล้วนะคะ ก็จะไม่นิ่มมาก เพราะว่าเราจะคงความกรอบของตัวฟักไว้นะคะ ปิดฝา เอ่อ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ที่เจียวไว้นะคะ ลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟักเขียวผัดไข่ก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟสำหรับทุกๆท่านในครอบครัวแล้วค่ะ เราเอาฟักที่ผัดกับไข่นะคะ ใส่ลงบนจานที่เตรียมไว้ค่ะ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้งทอดนะคะ ที่เราทอดกรอบเตรียมไว้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ฟักเขียวผัดไข่นะคะ ก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟสำหรับทุกคนที่นั่งรอรับประทานอยู่แล้วค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี ขอให้ enjoy กับการรับประทานอาหารมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ